สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกันวันที่สี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนสิเว้าสิจากันเรื่องฮานอย ครับเว้าข่าวกันเรื่องโควิดนิดเดียวครับพี่น้องมื้อนี้วันที่สี่นี่ติด สองหมื่นสองร้อย คน เสียชีวิตไปหนึ่งร้อยแปดสิบแปดคนครับ ถือว่าติดมากที่สุดแล้วครับพี่น้อง สองหมื่น กว่าราย เสียชีวิตนี่ก็เกือบสองร้อยเนาะ หนักมากครับพี่น้องเอาสู้กันไปครับพี่น้องต่อสู้กันไปแล้วก็ระมัดระวังเรื่องสุขภาพ มื้อวานนี้ครับฮานอยเนาะก็ถือว่าเข้าอยู่ ครับสำหรับแนวทางฮานอย อ่ามีอยู่สองอันมื้อวานนี่ก็มีของพ่อเต็งหนึ่งนี่ก็เข้า ครับ ของพ่อเต็งหนึ่งนี่ก็เข้าเยอะกว่าเมื่อวานนี่เขา ให้รูดสองไว้เขาสองเจ็ดบ่หกแปด อืมแต่ว่า ก็ดูเป็นแนวทางไปครับเป็นสถิติครับพี่น้อง เป็นสถิติอ่าผู้สิเขาเอา แนวทางกับ ไอ ดี ไลน์โชคเต็งหนึ่งนะครับแล้วก็ของพ่อเต็งหนึ่งก็จะเป็นศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เจ็ด แปด สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ รับแนวทางฟรีครับเอามาบอกกันเรื่องมือนี้ครับบัดนี้สามน้อย วันนี้วิ่งรวดไปสองกับสี่ อ่าเน้นสองกับสี่นี่แหละครับ จริงๆแล้ววันนี้ เน้นสี่ ครับแต่ว่าก็วิ่งรูดเป็นสองกับสี่ไป อ่าฟันปกปกสี่สองสี่ห้าห้าหนึ่งห้าแปดโอ้ยสี่สองสี่ห้าห้าหนึ่งสี่แปด ครับตัวชุดเด่นเนาะนี่ชุดเด่นพิเศษ อ่าชุดฟันปกปกนี่สี่สองสี่ห้า ห้าหนึ่งสี่แปด นะครับตัวนี้ต้องติดไว้ทุกน้อยครับ อ่าตัวเน้น ตัวเน้นมีสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่เจ็ดสี่เก้านี่ตัวเน้น อ่าส่วนกันทุนนี่ซื้อก็ได้บ่ซื้อก็บ่เป็นหยัง หรือว่าท่านที่มีงบซื้อก็ ก็จะคอยเสี่ยงดวงไปครับ สองหนึ่งสองห้าห้าศูนย์ห้าหก สองหนึ่งสองห้าห้าศูนย์ห้าหก ครับ ตัวเน้นตามนั้นแหละครับตัวฟันปกปกก็ตามนั้น พี่น้องผู้ที่ ฟังอยู่ในตอนนี้สนอกสนใจที่จะเข้ารับแนวทางฟรีครับ ตอนนี้เปิดให้รับเปิดเขาฟรีให้ฟรีมาสนเถาะ ไอ ดี ไลน์โชคเต็งหนึ่งครับ C H O K T E N G รับแนวทางหุ้นรับแนวทางฮานอยรับแนวทางลาว รับแนวทางรัฐบาลออมสินว่ากันไปครับ ทุกแนวทางครับพี่น้อง ท่านที่สนอกสนใจยังค่อยแอดไลน์เข้ามาครับตามที่บอกไปครับ ส่วน ฮานอยอืมฮานอยกะ อยากให้เน้นตัวฟันนั่นแหละครับตัวตัวฟันปกปกนี่นะครับให้เน้นตัวนี้ล่ะ มาหอดตัวเน้นก็สิเป็น อ่าเด่นตัวแรกสิสี่หางเนาะสี่สองสี่ห้าห้าหนึ่งสี่แปด เน้นสุดเน้นนี่ก็คือสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่เจ็ดสี่เก้าโอ้ซ้ำนี่ นี่ก็แปดหางแล้วเนาะอันบอกถึงว่า ตัว ตัวเน้นคันสิตามนะครับ แต่ว่าตัวฟันปกๆเนี่ยบ่ควรถิ่ม บ่ควรถิ่มครับ ถามว่ามั่นใจตัวไหน สี่สองกับงาม สี่ห้ากับสวย นะครับ ก็เอาไปพิจารณาดูครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องจงโชคดีทุกท่านครับสำหรับมือนี้ร่ำรวยสู่ขู่สู่คนเฮงเฮงปังปัง มันมัน ครับ มืออื่นพอกันไหมพี่น้อง มือนี้เอาแบบสำนีสักวันเนาะ มือนี้เวลาบ่ใครหลายครับ เอ่อเวลาบ่ใครหลายมือนี้สิยังยากเติบ ก็ฟ้าวมาอัดคลิปเป่าจ๋ากับพี่กับน้องไปนี่สิสี่โมงแล้ว ครับให้พี่น้องจงโชคดีทุกท่านครับร่ำรวยทุกคนสวัสดีครับ